ชายผู้ยากไร้และธิดานาคี กาลเวลาล่วงผ่านไปนับพันปี หลังจากเรื่องราวความรักระหว่างชายยากไร้กับธิดานาคีในอดีต สิ่งลึกลับแห่งบุญและกรรม ก็ได้นำพาทั้งสองกลับมาพบกันอีกครั้งในโลกมนุษย์ ชายหนุ่มผู้ยากไร้จากอดีตชาติได้กลับมาเกิดเป็นชายคนหนึ่งในครอบครัวยากจน ชื่ออคิน เขาอาศัยอยู่กับกระท่อมเล็กๆ ที่ทำจากไม้เก่าๆริมท้องทุ่งเขียวไสว แต่หัวใจเขายังคงอบอุ่นและซื่อสัตย์เหมือนเดิม ตั้งแต่จำความได้ เขาทำงานรับจ้างทุกอย่าง แบกของ ขุดดิน ซ่อมคอกวัว เผาถ่าน เพื่อแลกข้าวกินไปวันๆ ถึงแม้ชีวิตจะยากลำบาก แต่ในดวงตาของเขายังมีแววอ่อนโยน ลึกข้างในมีบางสิ่งที่เขาเองก็ไม่อาจอธิบาย เหมือนมีเงาของใครบางคนคอยตามดูอยู่เสมอ ในเมืองใหญ่ใกล้ชายแดนป่า มีคุ้มใหญ่ของเศรษฐีผู้มั่งคั่ง เศรษฐีผู้นี้มีบุตรสาวงามล้ำชื่อ การดา ตั้งแต่เล็กจนโต นางมีฐานะความพร้อมและผู้คนรายล้อม แต่ลึกในใจนางกลับมีความเหงาประหลาด เหมือนรอคอยบางสิ่งมานานแสนนาน บ่อยครั้งนางมักจะฝันเห็นภาพหญิงนาคชุดเขียวมรกตร้องไห้ใต้น้ำ เสียงสายลมนุ่มลึกดังก้องในหัวว่า ลูกเอ๋ย เมื่อถึงเวลา เจ้าจะได้พบผู้มีบุญคุณแก่ชีวิตเจ้าอีกครั้ง แต่พอนางตื่นขึ้น ความฝันนั้นกลับเลือนหายไปเหมือนหมอกยามเช้า วันหนึ่ง เศรษฐีผู้เป็นบิดาของนางการดาต้องการคนงานไปช่วยซ่อมกำแพงเก่าหลังคุ้ม หัวหน้าคนงานจึงออกไปตามหาคนในหมู่บ้าน และสุดท้ายก็พบอคินที่ยืนผ่าฟืนอยู่คนเดียวกลางไพร อคินรับงานด้วยความดีใจ เพราะงานในคุ้มเศรษฐีย่อมได้ค่าตอบแทนดีกว่างานอื่น พอถึงคุ้มเขาก็ถูกใช้ให้ทำงานหนักทันที ขุดหลุม ยกหิน ซ่อมรั้วไม้ที่ผุพังอยู่หลายจุด เหงื่อเขาไหลหยดทุกวัน มาในวันหนึ่ง วันที่ฟ้าสีครามและลมพัดอ่อน อคินได้พบนาง การดาเดินออกมายืนมองสวนดอกไม้ เมื่อหันมาเห็นเขา หัวใจอคินพลันสะดุด นางยิ้มเบาๆให้เขา เป็นรอยยิ้มที่อบอุ่นจนเหมือนแสงแดดลอดต้นไผ่ ส่วนการดาเองก็แปลกใจไม่น้อย เมื่อได้เห็นหน้าอคินครั้งแรก นางรู้สึกเหมือนเคยเห็น กลับจำไม่ได้ แต่ลึกในใจกลับอบอุ่นราวกับเป็นสิ่งสำคัญที่เคยมีมาเนิ่นนาน แม้อาคินเป็นเพียงคนงานผู้น่าสงสาร แต่การดากลับมองเขาอย่างสนใจ ไม่ใช่เพราะรูปโฉม หากเพราะแววตาสงบลึกที่นางไม่อาจลืมได้ หลังจากวันนั้น ทั้งสองได้พบกันบ่อยขึ้น เวลานางเดินผ่านสวน อาคินก็มักกำลังซ่อมรั้วพอดี เวลานางให้อาหารนก เขาก็จะยกของผ่านในจังหวะเดียวกัน ราวกับโชคชะตาจัดวางให้เส้นทางของทั้งคู่มาพบกันเสมอ และทุกครั้งที่ตาของทั้งสองสบกัน เหมือนหัวใจเต้นแปลกๆ เหมือนเคยทำเช่นนั้นมานับครั้งไม่ถ้วนในอดีตที่ลืมเลือนไปแล้ว คืนนั้น อาคินนั่งมองพระจันทร์จากกระท่อมเล็กในคุ้ม ลมพัดผ่านเหมือนเสียงกระซิบอ่อนโยน เสียงที่เขาไม่เคยได้ยิน แต่กลับรู้สึกคุ้นจนขนลุก เสียงนั้นกล่าวว่า ถึงเวลาแล้ว เจ้าจะได้พบนางผู้มีบุญต่อเจ้าอีกครั้ง อาคินสะดุ้ง หันซ้ายขวา แต่ไม่พบใคร มีเพียงลมเย็นที่พัดกลิ่นน้ำค้าง เขาไม่รู้เลยว่า เสียงนี้คือสะท้อนจากอดีตชาติ ชาติที่เขาเคยช่วยลูกสาวพญานาคจากความตาย ชาติที่การดาคือหญิงผู้นั้น หลังวันที่ทั้งสองได้สบตากันครั้งแรก ความรู้สึกประหลาดก็เริ่มก่อตัวขึ้นในหัวใจของทั้งคู่ แต่ทุกอย่างดำเนินไปอย่างช้าๆ เหมือนสายน้ำที่ไหลเอื่อย อบอุ่น ละมุน และไม่อาจหยุดได้ เช้าตรู่ทุกวัน อาคินต้องออกมารดน้ำต้นไม้ ขุดดิน และซ่อมกำแพงหลังคุ้ม ส่วนการดานั้นมีหน้าที่ดูแลสวนดอกไม้และบ่อปลาหลังบ้าน และเพราะงานของทั้งคู่มีพื้นที่ติดกัน จึงหลีกเลี่ยงที่จะไม่พบกันไม่ได้เลย บางครั้ง อาคินยกโอ่งน้ำมาเติมที่ศาลานั่งเล่นของนาง บางครั้ง การดาแอบเอาผ้าเย็นมาวางไว้ให้เขาตอนอากาศร้อนจัด หรือบางครั้งเมื่ออาคินซ่อมรั้ว การดาก็ยืนดูอย่างเงียบๆด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ไม่มีคำหวาน ไม่มีการเกี้ยวพาราสี แต่ทุกอย่างอบอุ่นกว่าที่ใครจะคาดคิด
วันหนึ่ง อคินกำลังซ่อมร่องน้ำหลังเรือน มือของเขาถลอก เลือดซึมหลายจุด การดาเห็นเข้า จึงรีบย่อตัวลงถัดเข่าไปใกล้ๆ แล้วพูดเบาๆว่า เจ้าเจ็บมากไหม อคินตกใจที่หญิงสูงศักดิ์มาสนใจตน เขารีบลดตา ไม่กล้าสบหน้า พร้อมทั้งกล่าวด้วยเสียงสั่นเล็กน้อยว่า บ่าว บ่าวไม่เป็นอะไรขอรับ แต่การดาเอาผ้าผืนเล็กของตนเองซับเลือดให้ มือของนางนุ่มราวสายลม และในชั่วขณะนั้น อคินรู้สึกเหมือนหัวใจเขาถูกดึงกลับไปยังความทรงจำบางอย่าง เหมือนเคยมีหญิงคนหนึ่ง จับมือเขาแบบนี้เมื่อชาติใดชาติหนึ่งที่ลืมเลือนไปแล้ว ส่วนการดาเอง เมื่อมือสัมผัสมือของเขา หัวใจนางเต้นแรงจนไม่เข้าใจตัวเอง นางรู้เพียงว่า ชายคนนี้ไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับนางเลย แม้แต่น้อย คืนนั้น การดาฝันอีกครั้ง แต่ไม่เหมือนครั้งก่อนๆที่เลือนลาง ฝันนี้ชัดจนประหนึ่งจริง นางเห็นตัวเองในร่างหญิงนาค เสื้อผ้าสีเขียวมรกตกำลังนั่งร้องไห้ริมน้ำ มีชายคนหนึ่ง รูปร่างคล้ายอาคินในชาตินี้ คอยปลอบ อย่าร้องไห้เลย เราจะไม่ปล่อยให้เจ้าอยู่เพียงลำพังอีกต่อไป เสียงชายคนนั้นอ่อนโยนเหลือเกิน จนกันดาสะดุ้งตื่น มือยังสั่นด้วยความรู้สึกแน่นในอก ราวกับเพิ่งสูญเสียบางสิ่งที่มีค่าไป นางพึมพำกับตัวเองว่า ชาย ชายในฝัน เหตุใดจึงเหมือนเขาเหลือเกิน
ด้านอคิน ขณะพักกลางวันเงียบๆใต้ต้นไม้หลังคุ้ม สายลมก็พัดเหมือนกระซิบอีกครั้ง แต่คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม เจ้ารู้สึกหรือไม่ ผู้ที่เจ้าเฝ้าปกป้องในอดีตชาติกำลังกลับมาแล้ว อคินสะดุ้ง ในอกปวดแปลบแบบประหลาด เหมือนคิดถึงใครสักคนที่ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร เขาหลับตา แล้วภาพหนึ่งก็ลอยขึ้นในหัว ภาพหญิงในชุดเขียวมรกตยื่นมือมาหาเขาในสายน้ำ เขาสะดุ้งลืมตาอีกครั้ง เหงื่อซึมเต็มหลัง หัวใจเขาเต้นแรงอย่างไม่เข้าใจ ความผูกพันที่ค่อยๆงอกงาม แม้ทั้งคู่จะไม่รู้ตัว แต่คนในคุ้มเริ่มสังเกตเห็น หญิงรับใช้เริ่มสุบซิบ ลูกชายเศรษฐีบ้านใกล้เรือนเคียง เริ่มจับตามอง บางคนพูดว่าอคินไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง บางคนก็ว่านางการดานั้นสูงส่งเกินเอื้อม แต่สิ่งเหล่านี้ยังไม่มีน้ำหนักพอ เพราะในตอนนี้ทั้งคู่ยังไม่ได้ทำอะไรผิด แค่เพียงหัวใจเคลื่อนไปหากันอย่างช้าๆเท่านั้น วันหนึ่ง ขณะพระอาทิตย์ใกล้ตกดิน อคินเดินหาบน้ำผ่านศาลา การดานั่งพับหนังสืออยู่ พอเห็นเขา นางจึงเอ่ยเรียก อคิน เจ้าชอบสีฟ้าไหม อคินประหลาดใจ ไม่รู้ว่านางถามทำไม เขาตอบอย่างเกรงใจว่า ข้าชอบสีใดก็ได้ครับ ข้าไม่เคยคิดถึงข้อนี้เลย การดายิ้มเบาๆ ยิ้มที่อ่อนโยนที่สุดที่เขาเคยได้รับในชีวิต แล้วนางก็เอ่ยว่า ถ้าเช่นนั้น ข้าคงต้องสอนเจ้า รู้จักสิ่งที่เจ้าชอบบ้างแล้วล่ะนะ คำพูดนั้นอบอุ่นเหมือนเพลงกล่อมเด็ก แม้เป็นประโยคธรรมดา แต่ทำให้อคินหัวใจสั่นไหวอย่างบอกไม่ถูก ความใกล้ชิดของทั้งคู่ไม่ได้รอดพ้นสายตาใครเลย หญิงรับใช้เริ่มกระซิบ นางการดาดูจะเอ็นดูไอ้หนุ่มคนนั้นมากเกินไปซะแล้ว แค่คนงานต่ำต้อยจะหวังอะไรได้ และที่หนักกว่านั้น ชายหนุ่มลูกเศรษฐีบ้านใกล้ ผู้หลงรักการดามานาน เริ่มจับจ้องอคินด้วยสายตาไม่เป็นมิตร เขารู้สึกเหมือนของของเขากำลังถูกแย่ง ทั้งที่ความจริง การดาไม่เคยคิดสนใจลูกเศรษฐีนั้นเลย เงาแห่งความอิจฉาเริ่มก่อตัวขึ้น เงาที่ไม่มีใครหยุดได้ง่ายๆ คืนนั้น ขณะอคินกำลังพักอยู่ในกระท่อม ลมก็พัดแรงจนประตูไม้แผ่วเปิดออก จากนั้นเสียงลึกลับก็ดังขึ้นอีกครั้ง ชัดกว่าเดิมจนเหมือนอยู่ข้างตัว อคิน ผู้ที่เจ้าช่วยไว้ในชาติก่อนกำลังอยู่ใกล้เจ้าเหลือเกิน อคินสะดุ้ง หัวใจเต้นแรงอย่างบอกไม่ถูก ภาพใส่น้ำลึก ภาพหญิงในชุดเขียว ลอยขึ้นวาบอีกครั้งในหัว ชัดขึ้นกว่าเดิม เขากุมหน้าอกตัวเองเบาๆ ราวกับหัวใจต้องการบอกบางอย่าง วันรุ่งขึ้น การดานั่งอ่านหนังสือใต้ต้นไม้ อคินเดินผ่านมาพอดี เมื่อสบตากันใจกลางแสงแดดอุ่น ราวกับเวลาหยุดนิ่ง ลมพัดสู้ผ่านเรือนกาย กลิ่นดอกจำปาร่วงลอยเข้ามา หัวใจทั้งสองเต้นคล้ายกัน ไม่ใช่ความรักฉับพลัน แต่เป็นความอบอุ่นที่ค่อยๆเติบโต ราวกับต้นไม้ที่แตกยอดใหม่ แข็งแรงแม้จะเติบโตอย่างช้าๆ ในจังหวะนั้นเอง การดาพึมพำเบาๆว่า อคิน เจ้าคือใครกันแน่นะ อคินไม่รู้จะตอบอะไร จึงทำได้เพียงยิ้มบางๆ แต่ในใจของเขารู้ดีว่าคำตอบของคำถามนี้กำลังใกล้เข้ามาทุกขณะ หลังจากความใกล้ชิดและความอบอุ่นเริ่มก่อตัวขึ้น สายตาของผู้คนในคุ้มเริ่มจับจ้องมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะลูกชายเศรษฐีผู้หล่อเหลาและมั่งคั่ง คิดว่าตนคู่ควรที่สุดกับการดา ลูกชายเศรษฐีเห็นการดายิ้มให้ชายยากจนครั้งแล้วครั้งเล่า หัวใจเขาเหมือนถูกเผาไฟ ความอิจฉาไหลซึมเข้าหัวใจ ราวกับแม่น้ำลึกลับที่ไม่มีวันไหลกลับ เขากระซิบกับเพื่อนสนิทว่า เจ้าเห็นไหม เธอน่ะมองมันแบบนั้น คนจนอย่างมันกล้าดีอะไรถึงได้ยืนอยู่ข้างการดา เพื่อนๆพยักหน้าหงึกงัก แต่ลูกชายเศรษฐีไม่พอใจ เขารู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่าง วันหนึ่ง ลูกชายเศรษฐีวางแผนให้ชายยากจนรับผิดชอบงานหนักมาก ไม่ใช่งานง่ายๆ แต่เป็นงานที่ลำบากจนแทบหมดแรง พวกเขาสั่งให้อาคินขุดคูน้ำใหญ่หลังคุ้ม ขนฟืนหนักหลายวัน ซ่อมรั้วและกำแพงที่พังในเวลาฝนตก และเมื่อชายยากจนทำงานอยู่ ลูกชายเศรษฐีแอบสร้างเรื่องว่า มันนี่แหละทำข้าวของเสียหาย ทั้งทำงานช้าอีก เห็นไหม คนจนๆอย่างมันไม่สมควรอยู่ในคุ้มอีกต่อไป เสียงตะโกนดังไปทั่วคุ้ม ชายยากจนยืนตัวแข็ง เงียบ ไม่โต้กลับ เพราะรู้ว่าไม่มีหลักฐานที่จะปกป้องตัวเอง การดาเห็นทุกอย่างแต่ไม่เชื่อในคำพูดนั้น เพราะรู้ดีว่าอคินเป็นคนซื่อสัตย์ นางอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมผู้คนถึงมองเขาเช่นนี้ นางเดินไปหาอคินและพูดอย่างอ่อนโยนว่า อคิน เจ้าทำงานหนักเกินไปหรือเปล่า ข้ากลัวว่าเจ้าจะเหนื่อยเกินไป อคินเพียงพยักหน้าแล้วตอบว่า ข้าทำได้ขอรับ ข้าพยายามทำสุดความสามารถขอรับ แววตาของเขานิ่งสงบ แต่ลึกข้างในมีความรู้สึกอบอุ่นและห่วงใยทำให้หัวใจนางเต้นแรงและเจ็บปนกัน นางรู้ทันทีว่างานที่เขาทำมันหนักจนไม่มีบ่าวคนไหนอยากทำเลย คืนนั้นการดาฝันอีกครั้ง ฝันครั้งนี้ไม่เหมือนคราวก่อน เธอเห็นหญิงนาคในชุดเขียวมรกตร้องไห้ริมสายน้ำ มีชายคนหนึ่งเหมือนอคินในชาตินี้ยื่นมือเข้าช่วย อย่ากังวลไปเลย ข้าจะปกป้องเจ้าเอง ฝันชัดจนหัวใจนางสั่น และเมื่อตื่นขึ้น กลิ่นน้ำค้างยังหอบวนอยู่ในห้อง เหมือนอดีตกำลังสะท้อนผ่านสายลมและเสียงน้ำ ด้านลูกชายเศรษฐี ยิ่งเห็นการดามองอคินด้วยสายตาอ่อนโยน ยิ่งไม่อาจทนได้ ข้าจะไม่ยอมให้มันได้อยู่ใกล้การดาเด็ดขาด เขาเริ่มวางแผนร้ายขั้นต่อไป แผนที่จะทำให้ชายยากจนต้องเจ็บปวด และทำให้การดาเข้าใจผิดในตัวเขา แต่ลูกชายเศรษฐียังไม่รู้เลยว่า เสียงจากอดีตชาติและหัวใจของการดากำลังเริ่มเผยให้เห็นความจริง และไม่มีแผนร้ายใดที่จะปิดกั้นได้อีกต่อไป หลังจากแผนร้ายของลูกชายเศรษฐีเริ่มดำเนินไป อคินยังคงทำงานหนักอย่างไม่บ่น แต่สายตาของการดาเริ่มจับผิดสิ่งผิดปกติรอบตัว และหัวใจนางก็เริ่มสั่นไหว ราวกับรู้สึกถึงบางสิ่ง จากอดีตชาติ วันหนึ่งเกิดเหตุไม่คาดฝัน ดินรอบคุ้มเกิดทรุดตัวลงอย่างฉับพลัน อคินต้องรีบช่วยลูกสาวเศรษฐีและคนใช้ที่อยู่ใกล้ แม้ร่างกายจะเหนื่อยล้า เขาก็ไม่ลังเลที่จะเสี่ยงชีวิต ลูกชายเศรษฐีเห็นดังนั้น ยิ่งเกิดความแค้น เขาตะโกนด่าและพยายามสร้างความเข้าใจผิด พูดให้ทุกคนเชื่อว่าอคินประมาทงานและทำให้เกิดอันตราย แต่การดารู้สึกใจไม่สงบ เธอเห็นสายตาของอคินที่มุ่งมั่น และรู้ว่าความจริงไม่ได้เป็นไปตามคำพูดนั้น ค่ำคืนหนึ่ง การดานั่งอยู่ริมบ่อน้ำหลังคุ้ม อคินเดินมานั่งข้างๆ เงาสะท้อนในน้ำทำให้นึกถึงสิ่งที่ฝันเห็น หญิงนาคและชายผู้ช่วยเหลือ เสียงลมพัดผ่านต้นไม้เหมือนกระซิบเบาๆ ถึงเวลาแล้ว เจ้าจะได้รู้จักอดีตของเจ้ากับเขาอีกครั้ง การดาและอคินสบตากัน หัวใจทั้งสองเต้นแรง เหมือนมีสายใยบางอย่างผูกมัดไว้ตั้งแต่ชาติที่แล้ว เสียงลึกลับจากอดีตเริ่มชัดเจนมากขึ้นในใจอคิน เขาเห็นภาพเหตุการณ์ในอดีต หญิงนาคที่เขาเคยช่วยจากนายพรานครั้งเป็นไก่ป่า และชีวิตที่เขาเคยปกป้องจนพ้นอันตราย การดาก็เริ่มรู้สึกคุ้นเคยกับภาพนั้น ราวกับหัวใจของนางจำเขาได้ แม้สมองจะยังไม่เข้าใจทั้งหมด อาคิน ข้ารู้สึกว่าเราเคยพบกันมาก่อนจริงๆ เสียงของนางสั่นเครือ อาคินรับรู้ถึงความเชื่อมโยงนี้ แต่เขาเพียงยิ้มเบาๆ เพราะรู้สึกบางสิ่งบางอย่าง รู้สึกว่าเวลาที่จะเปิดเผยบางอย่างกำลังใกล้เข้ามาแล้ว แม้เหตุการณ์จะทำให้สายใยค่อยๆผูกแน่น แต่ลูกชายเศรษฐีไม่ลดละความอิจฉา เขาวางแผนให้คนงานคนอื่นเข้าใจผิด และสร้างเรื่องว่าอคินเป็นคนอวดดีและประมาท แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือ หัวใจของการดาแข็งแรงพอจะรับรู้ความจริง และความรักระหว่างสองคนเริ่มกลายเป็นพลังปกป้องที่แท้จริง ในคืนหนึ่ง ทั้งอคินและการดาต่างฝันเหมือนกัน เห็นอดีตชาติของตนเองและการช่วยเหลือที่เกิดขึ้น ภาพทุกอย่างชัดเจนขึ้น สายใยระหว่างสองดวงใจเริ่มสั่นสะเทือน ราวกับกำลังบอกว่า ถึงเวลาแล้ว ความรักและความจริงจะสมหวัง หัวใจของทั้งคู่รู้สึกอบอุ่นและมั่นคง แม้พรุ่งนี้จะมีเงามืดและอุปสรรคใดๆ พวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้า เช้าวันรุ่งขึ้น แสงอาทิตย์สาดส่องอบอุ่นทั่วคุ้ม ทุกอย่างดูสงบ แต่หัวใจของอคินและการดานั้นเต้นแรง เพราะทั้งสองรู้ดี วันนี้เป็นวันที่ทุกอย่างจะถูกเปิดเผย ขณะที่อคินกำลังซ่อมรั้ว การดาเดินมาส่งน้ำให้ ลูกชายเศรษฐีเห็นโอกาสอีกครั้ง เขาเรียกคนงานให้แกล้งทำให้รั้วไม้ล้มลงใกล้ตัวอคิน หวังให้เกิดอุบัติเหตุ และกล่าวโทษอคินอย่างรุนแรง แต่ทันใดนั้นเอง เสียงลึกลับจากอดีตก็ดังขึ้นชัดเจน กระซิบผ่านสายลมและใบไม้ ราวกับมีใครอยู่ใกล้ อคิน ผู้ที่เจ้าเคยปกป้องในอดีตกำลังจะถูกสิ่งชั่วร้ายกลับมาทำร้ายอีกครั้ง อคินรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่กำลังเตือนเขา ขณะที่อคินกำลังยืนดื่มน้ำรั้วไม้ก็ได้ล้มลงใกล้ตัวการดา อคินเห็นทันที เขารีบดึงนางออกมา ก่อนที่จะเอาตัวเข้าไปแทน ส่วนคนงานอื่นๆที่อยู่ใกล้นั้น ต่างก็วิ่งหนี มีแต่เขาคนเดียวที่ยืนหยัดปกป้องนาง การดาที่เห็นเหตุการณ์หัวใจแทบหล่น แต่ใบหน้าของอคินทำให้นางมั่นใจว่า นี่คือคนที่คอยปกป้องนางในฝันจริงๆ ค่ำวันนั้น อคินและการดานั่งอยู่ใต้ต้นจำปา สายลมเย็นพัดผ่านพร้อมกลิ่นหอม เหมือนเสียงน้ำกระซิบ จู่ๆ ภาพความทรงจำทั้งหมดก็ปรากฏชัดในหัวใจของทั้งคู่ อคินเห็นนางในอดีตชาติเป็นลูกสาวพญานาคที่เขาเคยช่วยชีวิตไว้ ส่วนการดาเห็นตัวเองในอดีตนั้นนั่งอยู่ในสายน้ำร้องไห้และได้รับการปกป้องจากผู้ชายคนหนึ่ง ทั้งสองสบตากัน ความทรงจำและความรู้สึกอบอุ่นท่วมท้น เหมือนชาติก่อนกลับมาหาพวกเขาอีกครั้ง การดาเอมมือจับมืออคิน หัวใจของทั้งสองสั่นสะท้าน อคิน เจ้ารู้แล้วใช่ไหม ว่าเราเคยพบกันมาก่อน อคินพยักหน้า แววตาของเขาอ่อนโยนและแน่นแฟ้น พร้อมทั้งกล่าวว่า เจ้าคือผู้ที่ข้าปกป้อง และข้าจะปกป้องเจ้าไปทุกภพทุกชาติ ทันใดนั้น ความทรงจำก็วูบเข้ามา นางพูดขึ้นทันทีว่า ท่านอิน ข้าจำได้แล้ว ท่านเป็นผู้ช่วยข้า ช่วยไก่ป่าตัวนั้น ข้ารอท่านมานานแสนนาน ความรักระหว่างคนจนและหญิงสูงศักดิ์ที่ครั้งหนึ่งดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ กลับกลายเป็นเรื่องจริงที่สมหวัง ในที่สุด ความรักและความอบอุ่นก็ชนะความอิจฉาและอุปสรรคทั้งหมด ลูกชายเศรษฐีผู้เคยอิจฉาอคินไม่อาจทำอะไรอคินได้อีกแล้ว เพราะพลังของอดีตและหัวใจที่มั่นคงของทั้งสอง เขาจึงละสายตาและถอยห่างไป ยอมรับความจริงว่าความรักไม่อาจบังคับ และไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินทอง สายลมพัดผ่านต้นไม้ เสียงกระซิบจากอดีตค่อยๆเงียบลง แต่ความอบอุ่นยังคงอยู่ อคินและการดาโอบกอดกัน ดวงใจทั้งสองรู้สึกว่า ชาตินี้และทุกชาติข้างหน้า พวกเขาจะไม่พรากจากกันอีก